สวัสดีทุกคนที่เกิดวันอังคาร แม่หมอมาบอกดวง สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยไพ่ชุดใหญ่ชุดหลัก ดั้งเดิม จำนวน ยี่สิบสอง ใบค่ะ ถ้าทุกคนต้องการรายละเอียดมากกว่านี้ จะมีไพ่ชุดรองชุดเสริม ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Emperor ไพ่พระราชานะคะ องค์จักรพรรดินั่นเอง ความหมายไพ่แบบทั่วไป เป็นช่วงแห่งการต่อสู้ เพื่อความสำเร็จ ไขว่คว้าอำนาจ ชื่อเสียง และการยอมรับจากสังคม รวมถึงความร่ำรวยมั่งคั่ง ฟังคำทำนายค่ะ ในสุขภาพคนวันอังคาร เจ็ดวันนี้ ร่างกายคุณแข็งแรงดีอยู่ แต่อาจมีปัญหาได้ ถ้าทำงานมากเกินไปนะคะ ขาดการพักผ่อนที่พอดี ในบางคนคุณอาจมีโรคหัวใจ ความดัน แล้วก็ระวังความเครียด ความกดดันด้านอารมณ์นะคะ มาการงานต่อเลยค่ะ การงานเจ็ดวันนี้ของคนเกิดวันอังคาร คนทำงานประจำรับเงินเดือน โดยเฉพาะข้าราชการนะคะ เป็นช่วงขาขึ้น คุณจะมีความเจริญก้าวหน้า ด้านตำแหน่งก็มีโอกาสค่ะ จะได้เป็นผู้บริหาร หรือมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการในคนทำธุรกิจ มีหุ้นส่วน มีต่างชาติหนุนหลัง มีทุนใหญ่สนับสนุนในด้านการงาน ส่วนการเงินสำหรับคนวันอังคารในเจ็ดวันนี้ การเงินคุณดีมากๆ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตค่ะ ได้เงินจากต่างชาติหรือเงินสนับสนุน เงินจ่ายให้ ด้วยการเพื่อภาพลักษณ์หรือให้เพราะคุณมีเครดิตดี มีความสามารถดี รวมทั้งคนที่รับเงินเดือนและทำธุรกิจ การเงินคล่องมากๆค่ะ ในตลอดเจ็ดวัน ทั้งการรับการจ่ายการลงทุน คุณได้เงินสนับสนุนตลอดเลยค่ะ การเงินจึงดีและก็คล่องนะคะ ส่วนความรักคนวันอังคารในช่วงเจ็ดวันนี้ คนโสดหรือไม่คุณจะมีเสน่ห์จากบุคลิกของคุณที่เข้มแข็ง จากหน้าที่การงานที่มั่นคง ทำให้เป็นที่สนใจ การเป็นคนเด่น คุณจะได้พบคู่แท้ ในบางคนอาจได้พบคู่ต่างชาติ หรือต่างวัยมากๆค่ะ ความรักสมหวังนะคะ ถ้าคุณเจอในช่วงเจ็ดวันนี้ ในคนครองรักครองคู่ ถ้าคุณเป็นชายวันอังคาร คุณจะเป็นผู้นำแบบเด็ดขาดในบ้านเลยค่ะ ทุกเรื่อง แต่คุณจะมีเวลาให้กับงานมากกว่าครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงวันอังคาร คุณจะเข้มแข็งกล้าหาญแบบผู้ชาย คุณจะนำครอบครัวไปรอด และส่งเสริมสามีให้ประสบความสำเร็จ แม่หมอก็จะมาบอกดวงและเป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่างนี้ไปตลอด ถ้าทุกคนยังติดตามแม่หมออยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่